จริงๆยังได้อีกเลยค่ะแบบ
เออ เหลือส่วนไหนดีกว่าโบ
โหยก็ยังเหลืออยู่นะ
ทุกวันนี้ก็ บิวบงบิลบอร์ดเดี๋ยวนี้คือแบบประเทศไทยเป็นของโบไปแล้วว่าหลายคนบอก
เรื่องความหอมเนี่ยต้องให้โบว์ เมลดา เพราะว่าตัวหอมแล้วครีมอาบน้ำก็แล้ว
อืม อืม
ซักผ้า
แป้งเปิ้งครีมกันแดดอะเหลือโฟมล้างหน้า
อ่า
ช่วงนี้ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย
อาจจะมองเป็นเรื่องของความสะอาดไหม ว่าลูกค้าอาจจะเห็นเล็งเห็นถึงว่าเออโบคนอาบน้ำนะ
แต่หนูเป็นคนอาบอาบน้ำบ่อยนะ
หรอ
ชอบอาบน้ำแล้วเวลาอาบน้ำเสร็จจะดูแบบสดชื่นมากๆเลย
วันหนึ่งอาบกี่ครั้ง
สองก็พอละ
อ่าครั้งละกี่ชั่วโมง
อืม ครั้งละป๊าด
เออ
โหอยู่ในห้องน้ำได้เป็นวัน
ทั้งวันเลย
ใช่
คือชอบอาบน้ำมาก
ทำไมหาทางออกไม่เจอเหรอ
ชอบอาบน้ำอะไรนะคะ
หาทางออกไม่เจอเหรอ
กำลังหลงน้ำอยู่
<laughs>
อะไรอะ
จริงๆเป็นไงบ้าง
ห้องน้ำล็อก
ห้องน้ำล็อกแม่ล็อกไว้
ใครแม่เจอจริงๆเป็นไงบ้างว่าเราขายได้ทั้งตัวขนาดนี้มันภูมิใจแค่ไหน
เออ
คนที่ภูมิใจสุดน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเขาปั้นออกมาตั้งแต่ในท้องเลยว่าแบบโอ้ยเขาเบ่งออกมาแล้วได้ขนาดเนี้ย
อ่า จริงเหรอ เออ คุณหมอไม่ได้มีส่วน
คุณหมออาจจะมีส่วนเพราะคุณหมอลืมเคส
อ่า
วันผ่าหมอไม่อยู่หมอไปเที่ยว
อ๋อ
ใช่
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริง
หรอ
หมอไม่อยู่
ไม่ถึงเลยนะ
หมอลืมเคสวันที่ผ่าคล่อด
ใช
แล้วออกมายังไงอ่ะ
หมอหมอจำวันผิดก็เลยได้คุณหมออีกคนนึง
แม่แบ่งเองไง อ๋อ เป็นหมอผู้ช่วยคน
คุณแม่บอกว่าตอนที่แม่คลอดอะค่ะ เออเขาบอกว่ามีพยาบาลเขาเรียกว่านักศึกษาแพทย์เนาะ
เออเออ
ก็มาดูแหวกนู่นแหวกนี่แม่อะไรเงี้ยแม่ก็ว่า
เออเออ
แบกอะไรแม่
แล้วคือ เขาก็ต้องวัดว่าแบบเด็กจะคลอดหรือยังอะไรเงี้ย
อ๋อมาดู
เออ
แบบ
ว่าแบบว่าเออพร้อมยัง
ใช่หัวโผล่หรือยังอะไรเงี้ยกลายว่านักศึกษาแพทย์หาหัวไม่เจอ
อืม อ่า เออ ไปเจออะไรเข้า
เออ
อาจจะเจออีกหัว <laughs> เจอเท้าเพราะว่าหนู
หัวแม่เท้า
เออเออ
ไม่กลับตัว
หัวแม่ เออหัวแม่โป้งเท
อ๋อ
ใช่หัวแม่โป้งเท้าหนูไม่กลับ
้า
เออ
ตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำคร่ำแม่คือออกมาหมดแล้ว
อ่า
ที่ท้อง
อ่า
อ่า
เป็นตัวแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
แต่ว่าคนที่เดินมาเห็นแล้วได้ผ่าเลยก็คืออาจารย์หมออีกคนนึงเขาบอกว่าไปแหวกดูอะไรเขานักหนา
อืม อืม
เออ
เขาต้องคลอดผ่าคลอดแล้วเนี่ยเด็กมันจะตายแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ เอออุ๊ยนี่แม่เล่าละเอียดเลยเนาะ
แม่เราละเอียดเพราะอยากรู้เพราะเราก็ผู้หญิงไงเดี๋ยวเราต้องแบบเออเราต้องคลอดอะไรไง
อ่าอ่า วันหนึ่งก็เป็นแม
อ่
่
ใช่มันเป็นแม่คน
ารู้สึกรู้สึกไงพอแม่เล่ามาว่าถ้าวันนั้นอาจารย์แพทย์ไม่เดินมาโบก็คือ
อาจจะไม่ได้เกิด
อืม โอ้อาจจะไม่มีเม
เออ
ใช่
ลดาวันนี้เนาะ
ใช่ ไม่มีแบบว่าให้สังคมได้นั่งหัวเราะกันแบบนี้หรอกค่ะ
<laughs> มันดูเหมือนโดนเยาะเย้ยเนาะ
เออ
<laughs> เกิดมาทำไมอ่ะ
<laughs> เออ
เออถามจริงหลายคนสงสัยว่าทำไมเราดูผอมลง
เออเออนี่ติดเรื่องประเด็นนี้ไว้ครั้งแล้ว
เออดูเนี่ย
หนูก็
หลายคนบอกว่ามีคำสั่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงให้พูดไม่ได้ให้หมุนตัวให้เล่า
อ๋อ
หลายคนบอกว่ามีคำสั่งจาก
มันเป็นเกริ่น
เออ
ผู้ใหญ่ว่าโบต้องลดน้ำหนักได้แล้วจริงหรือไม่คะคุณโบเมลดา
มันเป็นจริงหรือว่ามัน
เอาจริงๆผู้ใหญ่เขาชอบความจ้ำม่ำและตุตะของหนูนะอืม
อ่าอ่า
แต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากลองให้สุขภาพดีขึ้นอะไร
เออ
เออ
ดีๆขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เจอคนที่เขาแบบพร้อมจะเป็นตัวช่วยที่ดีให้เรา
อุ้ยลูกค้าเข้าอีกแล้ว
จะจะยก จะยกอีกแล้วเหรอ
โอ้ยลูกค้าเข้าอีกแล้ว
เอาไปก่อนแต่ก่อนโบโบเป็นคนที่รู้สึกว่าเราที่ผ่านมาเราจำได้ในภาพของเราคือมีน้ำมีนวลแต่พอณวันนี้มันคือแบบสรีระมันดูแบบชัดเจนมากขึ้นมันมีวิธีไงที่
ใช่ เหมือนมันกลับมาตอนเราเข้าวงการใหม่ๆเลย
เราก็ชงและดื่มเท่านั้นแหละค่ะ
ออกกำลังกายบ้างไหม
อ๋อ
เอาจริงๆไม่ได้ออกเลยเพราะ
อ่า
เออ
ว่าไม่มีเวลาเลยทำงานทุกวันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะไรอย่าง
อ่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆถึงน้ำหนักมันลง
เงี้ยค่ะ
เออถ้าไม่ได้ชงแล้ว
ได้
ก็นี่ไง
ถ้า
ดื่มอ่ะ
ชงแล้วดื่ม
ไม่มีตัวช่วย
อ้าวถ้ามีตัวช่วยก็อาจจะไม่เท่านี้
เท่านี้เลย
อ่า
เท่านี้เลย
ไม่แต่เรามันมีมีเขาบอก
ออกสะบัดแบบออกสะบัดเลยระเบิดตุ้ม
หรอไม่แต่
อืม
จริง
เขาบอกว่ามันมีช่วงที่เราเหมือนแบบเรายมด้วยเราแบบ
ยมไหมอาจจะไม่เคยยมเลยนะสดชื่นตลอดเวลา
เออ
fresh ตลอด
โอ้
ๆมันมีช่วงอ่ะขออนุญาตเลยมันมีช่วงย้วยไหม
ไม่ได้คำตอบเลยกู
ย้วยไม่มีเลยมีแต่ตึงแตก
ตึงหมดเลยทุกส่วน
กางเกงแตกขยายออก
มันมีป่วยด้วยไหมเราป่วยด้วยไหม
ป่วยอ๋อมีมีค่ะก่อนก่อนหน้านี้ก็ติดป่วยนิดนึง
มันเลยทำเออ โยนมาให้ตั้งนานแล้วกว่าจะเข้า
อ๋อก็ไม่ถามว่าถามตรงๆเอง
เอออ่ะ เออมันป่วยมันก็เลยยังไง
เอ่อก่อนอันนี้มีมีช่วงหนึ่งค่ะเป็นไข้ทับฤดู
เออทับกี่ชั้น
ใช่ ทับหนึ่งชั้นใช่
หนึ่งชั้น
มึงก็ไม่ต้องไปทุกอย่างกับมันได้ปะ
มันได้ทีละชั้นพี่มันสองชั้นไม่ได
แต่พี่รู้หลาย
้
เออ
ชั้นอยู่
ไม่มีแล้วค่ะเพราะ
อ่า
เขาสลิมอ่า
ว่ามีตัวช่วยดีๆเหมือนกัน
อ่าแล้ว
กินฟิตเน่ใช่ไหมคะพี่โอ้ว้าว
จิวเอส กูมาอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะเดี๋ยวก่อน
ทุกคนดูทุกคนอึ้งมากเลยรู้ยังว่า tie-in แล้ว
อ่ะแล้วไงต่อ
ฟิตเน่ปะคะชงและดื่มเขาเป็นมะขามแขกมะขามแขกดีนะ
พี่ทานอีกตัวหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวไปขายข้างหน้าฝั่งนึงจริงๆโบเป็นคนที่ชอบแบบไหนชอบในหุ่นเราแบบไหนหมาย
คะ ฮะ
เออ
ถึงอะณวันเนี้ย
หนูอะชอบหมดที่ที่อเล็กเขาชอบอะค่ะ
เออ
เขาชอบแบบไหนเขาชอบแบบจ้ำม่ำหรือเขาชอบแบบว่ามีแบบน้ำมีนวลหรือชอบแบบว่า
เออ
เขาชอบแบบหนู
เขาชอบทุกอย่างที่เป็นโบ
เขาชอบทุกอย่างที่เป็นหนู
เออ
ไม่ว่าหนูจะอ้วนจะผอมจะเซ็กซี่จะป่วยจะยังไงเขาก็บอกหนูสวย
เราเชื่อบ้างเขามาเวลาเขาชมว่าเออหน้าเรายมแบบว่าเขาชมว่าเราสวยอย่างเงี้ย
อันนี้เราเออ
เราชื่นใจเราเชื่อไปก่อนเราเน้นเชื่อไปก่อน
เออ
ก็คือเขาชอบฉีดยาเราเหรอ
ครับ
ไม่มันจริง
แล้วเราก็
ปึ้ง
มันจริงไหมว่าเราเราบอกว่าห้ามห้ามเขาแบบว่าบูลลี่เราหรือพูดอะไรเกี่ยวกับเราไม่ดีจะต้องชมเราว่าสวยเท่านั้น
ใช่พูดไม่ได้นอกจากพาไปเลย
อ๋อ
พาไปไหน
อืมก็พาเข้าคลินิกเลย
อ๋อ
อ๋อ
เอ เอ็ม International Hospital
โอ้ยโบ
เดี๋ยวจดไว้ด้วยนะกี่ตัวแล้วหรือว่าหรือว่า
กวางบินไม่ถูกแล้วเนี่ย
หรือว่าที่เราต้องแบบว่าผอมลงเพราะว่าเขามีซิกแพคมากขึ้นมันรู้สึกว่ามันต้อง
เออหรือเปล่า
เวลายืนคู่กันมันจะ
มันต้องส่งกันใช่ไหม
เอ
เออแฟนเราร่างทองเราก็ต้องร่างทองอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ
ก็อยากให้เขาเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราร่างทองอ่ะก็เราก็สวยมากเลยนะ
เออ
เออ
ขนาดตอนเราอวบเรายังสวยขนาดนั้นแล้วเราร่างทองอืม
เออ
เออจากขนาดไหน
อืม แล้วอย่างเวลาคอมเมนต์ชาวเน็ตเขามาแบบว่าวิพูดถึงรูปร่างเราเรารู้สึกยังไงมั่ง
อืม
ก็อ้วนที่เราแต่มันหนักที่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ <laughs> แล้วตอนนี้พอมันเปลี่ยนไปปุ๊บมันดู slender ขึ้นเขาเป็นยังไง
ใครอะคะ
พวกชาวเน็ตอะชาวเน็ต
แบบพวกชาวเน็ต
ชาวเน็ตมาชมไหม
เขามาเมนยังไงบ้าง
เขาบอกว่าโบสวยเหมือนลอยมา
เราไม่อ่านคอมเมนต์อื่นเลยเหรอ
<laughs> แบบหนึ่งก็
อ่านอยู่อันเดียว
เออแล้วพอเขาชมอย่างนี้เรามีเถียงกลับมาหรือว่ายังไง
เออ
ไม่เถียงกลับเลย repost
นี่ไอ้นี่มันพูดจริงเว้ย
ใช
เออ
เอออย่างนั้น
เออ่เออจริงๆมันมีแค้นหรือมีหนักใจไหมเวลาเขามาแบบว่าอ่ะพูดตรงๆบูลลี่อ่ะเออบูลลี่เราอ่ะ
ว่าเราอ้วนน่ะเหรอ
อืม
ไม่หนักใจเลยเพราะเราอ้วนเราก็สวยเพราะเราเป็นคนสวยทำอะไรเราก็สวย
อืม เออจะกลับไปอีกไหมร่างเดิมหรือว่า
มันถึงกลับไปสวยเหรอ
กลับไปได้เหมือนกัน
อ่า
สวยอยู่
ถ้าแบบมี
อ่าอ่า
แล้วไม่เคยไม่สวยเออ
โอกาสถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปเพราะมัน happy นะ
จริงปะเนี่ยอ่ะแล้ว
เออ
มันอยากกินอะไรก็กินอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มันใส่ แล้วใส่เสื้อผ้ามันไม่ดูแบบมั่นใจสวยขึ้นเหรอ
ไม่แล้วตอนนี้มันตอนนี้มัน
ตอนนั้นโอ้โหตอนนั้นไม่มั่นอีกกับพี่
อี ชี้นำเหรอ
ตอนนั้นมันมากเลยเนาะ
เออไม่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มันยากมากกับการที่จะต้องสตาร์ฟ
เออ อืม
เออ
เวอร์ชันนี้ไว้อะ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่ากระเพาะเล็กลงด้วย ทุกอย่างมันคือแบบเหมือนเรากินน้อยทุกอย่างมันก็จะเล็กลงไปตามตามตาม
เออ
อ๋อมันก็ระบีบเนี่ยน้อยลงไม่ได้ไปตัดกระเพาะ
ร่างกายของมัน ใช่ ไม่ได้ไปตัดกระเพาะ
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเราเราไปกิน
ตัดไม่ได้ยังไม่ถึงร้อยโล
<laughs> แล้วอย่างนี้เวลาเราไปกินกับอเล็กอะทำไงอะ
ฮะ
เวลาไปกินข้าวมันจะอร่อยเหมือนเดิมไหม
ไม่พี่เล็กก็กินน้อย อร่อยกินอะไรกินอะไรก็อร่อย มองหน้าเขาก็อิ่มแล้ว
เอา
ไม่กินอเล็กไปเลยอะอุ้ยโทษทีเสียงในหัว
ไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้คุณพี่หนูเป็นลูกพ่อแม่
เออ
ให้เขามาขอกันเดี๋ยวหนูจะกินให้อร่อยเลย
โบโบ insert มาพี่ว่า insert insert โบ
เอ อ
ก็พี่มาแบบไม่รู้จะสั่งอะไรแล้วไปแล้วไปแล้วไกลๆแล้ว
มีอะไรอัปเดตไหมชีวิตมีอะไรอัปเดตไหมช่วงนี้
เดี๋ยวจะมีละครค่ะปี
โอ้ย
กับกับอะไรกับ
หน้า อุ๊ย บอกยังไม่ได้นะคะ
กับน้องในค่ายอะ
น้องในค่ายอันนี้ต้องอุบไว้ก่อนอาจจะมีคนในช่องด้วยที่แบบ
ไม่
อืม
ตั้งตารอคอยเลยล่ะ
อ่ะแล้วหนังอะต้องถ่ายด้วยไหม
หนังก็ต้องถ่าย
ก็คือกับ พูดได้ไหม
กับณเดชน์นะ
เออและและ
เออ
พี่แบรี่
เออแล้วละครกับกับ
ละครกับอ่ะยังไม่พูดดีกว่า อันนี้ต้องอุบไว้
เออเขาชอบไม่ให้พูด เราต้องรอเขาเปิดตัว
ใช่ มันมันไม่ได้มีแค่กับคนนั้น มันมีกับอีกคนหนึ่งด้วยเซอร์ไพรส์เลยล่ะ
เออ
อ๋อมีอีกเหรอ
คนไม่จริงนี่น่ะคนจริงเขาจะพูดหมดเลยนะ
เราอาจจะเป็นคนปลอมบางวัน <laughs> มันพูดไม่ได้อะ